เหลือก็ขอแค่2 ใบอย่างเงี้ย
เอาแล้วเอาน้ำเชื้อของแขเหรอ
ของหนูเองสิ ใช่
แล้วไปผสมนอก
ใช่ก็จะได้เป็นลูกครึ่งเกาหลีเซเนกัลไทยอย่างเงี้ย แบบยีนส์มันผสมหลายๆอย่าง
ไม่แต่แบบลึกๆอ่ะนางอยากได้แบบ เชื้อเกาหลี
ใช่เอเชียอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าแบบที่เป็น กิ๊กของเขาก็คือแบบเป็นใส่แบบนี้ไง
อ๋อคือสเปคของเขาที่เขาไปบางสงบางแสนเขาจะออกแนวนี้หมดเลย
ใช่ที่เป็น ตีไง บางเซนก็คือคนเกาหลีเลยค่ะพ่อ
นั้นไม่รู้คิดอะไรอยู่ดีอยากมีลูกว่ะโทรไปฮัลโหลจี ยังไงกับพี่ฮั่นก็ก็แล้วยังไงจะแต่งงานกันไหมไม่รู้ ขอไข่ได้ไหม
2 ใบด้วย
2 ใบอยากมีลูกโทรไปอย่างนี้เลยแล้วคำตอบที่ได้ก็คือ มาขอไข่อะไรต้องถามพี่ฮั่นก่อนจริงแรกนางตกใจต้องถามพี่ฮั่นก่อนต้องถามครอบครัวก่อนอะไรอย่างเงี้ย แล้วตอนนั้นคุยโหดด้วยนะแล้วขอไม่ใช่ขอธรรมดาด้วยนะขอแบบขอไข่มาบอกเอามาไปแล้วเป็นลูกก็เป็นลูกคนเดียว แล้วก็ไม่ต้องเจอ นี่ก็มันก็ลูกไหมบอกไม่ไงก็ให้ไข่มาแล้วไม่มาเจอก็ไปจะเอาเป็นลูกอย่างเงี้ย
ทำไมไปขอของจียอนทำไมไม่ขอของไอ้หอม
ฮะ
หนูก็อยากถามเหมือนกัน
อันนี้อยากรู้พูดมาให้ฟังเลยสิ
อันนั้นไข่น่าจะไปอยู่แล้วรังมดลูกหลวมมาก น่าจะหลุดร่วงไปหมดแล้วพี่ในชีวิตประจำวันน่ะ
พออยู่ได้
แล้วจียอนรู้สึกยังไงพอเขามาขออย่างเงี้ย
เอาจริงๆ
จริงๆตอนแรกอะหนูก็พูดไปว่าได้ แล้วหนูก็วางสายใช่ไหมแล้วพี่ฮั่นที่อยู่ข้างๆเราก็ได้ยินทั้งหมดที่หนูกับพี่แขคุยกัน
แผลคุยกัน
แล้วพี่ฮั่นงงอะว่าอยู่ดีๆก็ตกลงกับแขได้ยังไงเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่มันไม่ใช่ง่ายๆแบบนั้นนะเหมือนแค่พูดว่า
เออ เออ
yes แล้วก็มันได้เลยแค่ก็บอกว่าตอนนี้แบบไม่รีบนะก็ใช้ไปของให้มุดก่อนให้หมดเลยแล้วก็แบบที่เหลือ
ถ้าเหลือ
ถ้าเหลือก็ขอแค่2 ใบอย่างเงี้ย
เอาแล้วเอาน้ำเชื้อของแขเหรอ
ของหนูเองสิ ใช่
แล้วไปผสมนอก
ใช่ก็จะได้เป็นลูกครึ่งเกาหลีเซเนกัลไทยอย่างเงี้ย แบบยีนส์มันผสมหลายๆอย่าง
ไม่แต่แบบลึกๆอ่ะนางอยากได้แบบ เชื้อเกาหลี
ใช่เอเชียอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าแบบที่เป็น กิ๊กของเขาก็คือแบบเป็นใส่แบบนี้ไง
อ๋อคือสเปคของเขาที่เขาไปบางสงบางแสนเขาจะออกแนวนี้หมดเลย
ใช่ที่เป็น ตีไง บางเซนก็คือคนเกาหลีเลยค่ะพ่อ แต่มันแบบมันมีเรื่องเกี่ยวกับความทางรู้สึกด้วย
มันก็จะเซ็นเป็นแม่ก็เป็นไปเลย
นี่เขาจริงจังนะ
แต่ว่าเราไปอยู่สวีเดนจริง
มึงก็จะเอาจริงๆ
ขอยากนะเจอแน่เดี๋ยวก่อน ขอยากนะ พี่ฮันเหิมเจอแน่
แถมเป็นเพื่อนที่เลวมาก